ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชาวราศีกรกฎนะก็จะมีดาวนะครับไปอยู่ในเรือนของคู่ครองนะฮะถึงสามดวงก็คือดาวพระอังคาร นะดาวพระศุกร์และก็ดาวพระเสาร์ก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีกรกฎกรกฎเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะฮะคนก็แวะเวียนเข้ามาหาขายขนมจีบพอสมควรเลยนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนและว่าให้คุณให้โทษยังไงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็คือดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับณตอนนี้นะฮะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่า กระดุมพระ ไปมรณะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะก็จะส่งผลนะครับให้เรามาระวังเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินรายได้ลักษณะต่างๆการเงินการทองมีโอกาสที่จะเสียหายนะครับอันนี้คือข้อเสียเนาะก็ให้เรามาระวังเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนิดนึงแต่ถ้าเป็นในข้อดีนะฮะการเงินก็จะเกิดจากการไปทำสิ่งที่เสียหายแล้วให้กลับคืนมาดีนะพวกซ่อมอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเกี่ยวเรื่องของรายได้เนี่ยจะดีขึ้นนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของมรดกหรือจะเกี่ยวเรื่องของเงินสินไหมทดแทนนะครับที่เกี่ยวเรื่องของความเสียหายนะอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่ห้านะไปจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเราจะเข้านวังเพชฌฆาต นะฮะเขาเรียกว่าเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจเกี่ยวเรื่องของนะครับการจับจ่ายใช้สอยนิดนึงนะเพราะเป็นฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เด็ดขาดนะบางทีคิดนู่นคิดนี่นะครับถ้าเกิดคิดแล้วให้คุณนะอันนี้ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดไปคิดแล้วมันไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเสียหายเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองพอสมควรนะจุดนี้ต้องระมัดระวังนะส่วนให้คุณจะเป็นในแค่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ที่เข้าเทวีฤกษ์เท่านั้นเองนะจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ถือว่าจะดีนะเอาละหลังจากนั้นนะดาวเจ้าเรือนการเงินเราจะไปอยู่ในราศีมีนนะครับในช่วงวันที่สิบห้าเวลาตีสองสิบเจ็ดนาทีกระดุมพระสุภะเนี่ยการเงินมักที่จะได้จากความสามารถพิเศษเนาะ เช่นช่างฝีมือนะครับการสอนการบอกการเตือนนะฮะแล้วก็มีการเปิดคอร์สอบรมนะหลักๆเลยจะเกิดจากความชำนาญการในสิ่งที่เรามีครับเนี่ยกระดุมพระสุภะนะอันนี้คือเกี่ยวกับความสามารถเรานะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องลักษณะคนอื่นนะก็แปลว่ามีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการเงินมีการ support ได้เงินจาก ลักษณะต่างๆนะครับอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะฮะบางคนเนี่ยเวลากระดุมพระสุภะเนี่ยก็แปลว่ามีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินหรือรายได้ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ทางหนึ่งคิดหวังอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของรายได้หรือการเงินช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะเคยทำอะไรยังไงไว้นะก็อาจจะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้เกี่ยวเรื่องของการเงินนะเอาละในช่วงของวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการเงินเพราะตอนนั้นเราจะเข้านวางพิษนาคนะครับในวันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราจะเข้านวางปุเอกราชาฤกษ์ช่วงนั้นน่ะนะครับการเงินการทองอะไรเงี้ยจะราบรื่นนะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับเอาละต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารนะฮะ ดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพกรรมะการกระทำความรับผิดชอบวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอีกภพหนึ่งเราจะเรียกว่าภพปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชากล้าเสี่ยงกล้าลองการลงทุนนะความคึกคะนองลักษณะต่างๆเนาะตอนนี้ก็นะฮะอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยยังคงอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะก่อนนะปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็แปลมีความรักครั้งใหม่สำหรับคนโสดก็หัวจิตหัวใจจะกระชุ่มกระชวยนิดนึงนะครับนะคนแวะเวียนอะไรยังไงเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าถือว่าโอเคแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนค่อนข้างจะมาเกาะแกะเราพอสมควรนะฮะแล้วก็ปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตานีถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลดีจากบุตรบริวารลูกน้องมาร่วม ทำนู่นทำนี่ด้วยกันนะครับก็อาจจะมาช่วยงานนะเราอาจจะรับสมัครพนักงานใหม่นะครับหรือเราอาจจะ เอ่อเขาเรียกประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานอะไรพอสมควรแหละอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะดาวพระอังคารนะครับเล็งลัคนาถ้ารักใครชอบใครต้องใช้ความกล้านิดหนึ่งเพราะดาวอังคารเป็นตัวแทนนะครับของความกล้าแรงแข็งขยันนะถ้าแอบปิ๊งหนุ่มหรือปิ๊งสาวอะไรยังไงเนี่ยต้องแสดงออกให้เขารู้ว่าเราเออเฮ้ยเราชอบนะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนกัมมะกัมมะแปลว่าการงานการทำความรับผิดชอบกัมมะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยแหละก็จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะข้องแวะเกี่ยวเรื่องของคู่ครองนะครับความรักนะถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยจะให้คุณนะครับทำงานร่วมคนอื่นดีหรือทำงานร่วมกับคู่ครองนะฮะในลักษณะต่างๆช่วยกันวางแผนเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะก็ดาวอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะให้คุณพอสมควรนะครับเกี่ยวกับชาวราศีกรกฎนะครับก็ประมาณนี้นะก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะเนื้อหอมนะพอสมควรแหละอันนี้ถือว่าถือว่าดีงามนะเอาละนะฮะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดเราจะเข้าโจโรเลอร์ก็เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของ การต่อสู้การแข่งขันการวางแผนนะฮะในลักษณะต่างๆเนาะวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเก้าเราจะเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะอันนี้ดีนะอันนี้ดีเลยนะครับวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นฤกษ์เทสาติก็เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของคนพลุกพล่านนะการพบปะผู้คนค่อนข้างเยอะเอ่อกระทึกคึกโครมอะไรประมาณนี้จะเป็นฤกษ์ประมาณนี้วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเราจะเข้านวางปุเอกภูมิปโรนะจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ค่อนข้างที่จะให้คุณมากกว่านะวันที่สามสิบจนถึงสองเมษายนเนี่ยเข้านวางพิษสุนัขระวังในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนิดนึงกับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะครับนะเอาละนะฮะก็ต้องบอกว่าดาวพระ นะฮะอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งถึงมหาอุดเลย นะฮะก็ตัวของเราเองก็จะมีศักยภาพนะฮะเกี่ยวเรื่องของการประสานงานในลักษณะต่างๆเนาะก็ถือว่าให้คุณก็ลองพิจารณาดูนะว่าทำอะไรยังไงได้บ้างนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระพุธนะดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับในราศีเมถุนเขาท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการติดต่อประสานงานนะในช่วงของวันที่สองนะเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าสหชะเรายังไปอยู่ในภพของมรณะอยู่นะครับช่วงนี้จะไม่ได้รับผลดีจากเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะสหชะมรณะเนี่ยมันออกได้หลายอย่างนะแล้วแต่ว่าพื้นเพพื้นดวงของเราเป็นยังไงถ้าในพื้นเพพื้นดวงเราเนี่ยไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องอยู่ห่างๆหน่อยพวกเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดจะพิมพ์จะเม้มจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากก็ไม่ควรนะเพราะสหชะมรณะรวมทั้งยังต้องระมัดระวังภัยจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างจะเดินจะเหินจะไปไหนอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนะและดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญานะมีโอกาสที่จะผิดใจหรือผิดนัดหรือเสียความรู้สึกนะที่มีสาเหตุมาจากคนสนิทนะครับคนใกล้ชิดนะครับและดาวพระพุธเองเวลาตกมรณะให้ระมัดระวังนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของกระเพาะอาหารนะครับหลอดลมนะแล้วก็ลำไส้นะครับที่ที่มีสาเหตุมาจากทางปากนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ช่องปากอะไรประมาณนี้ออกได้หมดเลยนะครับแล้วในราศีกุมนะครับก็จะเป็นพื้นที่นะเกี่ยวกับช่วง หน้าแข้ง นะครับนะ อ่านะถ้าถ้าจะมีอะไรยังไงเนี่ยช่วงหน้าแข้งต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งแถวน่องแถวหน้าแข้งอะไรประมาณนี้นะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศมามรณะนะถ้าดาวพระพุธนะครับไม่ได้เป็นกาลกินีนะก็ไม่เป็นไร นะก็แปลว่าความวินาศความเสียหายความอะไรเงี้ยหมดไปความวิตกกังวลหมดไปคดีความจบสิ้นนะครับหรือมีเรื่องข้อพิพาทอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ คลี่คลายได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าบังเอิญเป็นกาลกินียกตัวอย่างนะครับนะแล้วบังเอิญไปทับกับดาวร้าย นะในราศีกุมนะที่ตั้งรับไว้เนี่ย ก็จะมีปัญหาหรือมีความทุกข์นะที่เกิดจากเ, เรื่องของคดีความเรื่องความวิตกกังวลนะฮะเรื่องความไม่คาดฝันในลักษณะต่างๆเพราะคำว่าวินาศเนี่ย มันแปลว่าความเสียหายในลักษณะต่างๆเสียหายสูญสิ้นจะเกิดจากเราก็ได้หรือจะเกิดจากคนอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าคำว่าวินาศมันจะเหมือนแบบเรา เราบางครั้งเราเราเลือกอะไรไม่ได้นะครับมันโดนเข้ามาเองอะไรประมาณเนี้ยนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะฮะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้านะเราเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับวันที่หกจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราจะเข้าฤกษ์เทวีฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีนะจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ถึงว่าโอเคในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบเจ็ดเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของความเด็ดขาดนะก็พิจารณาดีๆนะครับในช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเราจะเข้านวางพิคุตช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของผดผื่นนะเกี่ยวเรื่องของเอ่อลมเป็นสาเหตุหวัด นะหรือความไวต่างๆอะไรที่เกี่ยวเรื่องของลมความไวที่สูงอันนี้ต้องระมัดระวังนะ ในช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสองเราจะเข้านวางปูเอกช่วงนี้นะฮะค่อนข้างที่จะโอเคนะจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะราบรื่นนะเพราะเข้านวางปูเอกเป็นจุดที่ให้คุณแก่ดวงชะตานะครับหลังจากนั้นนะดาวเจ้าเรือนสหชะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะ นะคำว่าสหชะนะอยู่ในเรือนของสุภะจะย้ายไปวันที่สิบแปดมีนาเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาที สหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูง นะสุภะก็แปลว่าความสำเร็จนะครับก็แปลว่าบางคนนะครับก็มีเพื่อนฝูงคอยชักนุมชักนำนะให้ไปทำในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองนะมีกัลยาณมิตรที่ดีถ้าในพื้นดวงเราเนี่ยนะครับมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีดาวเวลาเข้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้ผลค่อนข้างที่จะดีเกี่ยวกับในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นลักษณะคำปรึกษาอาจจะเป็นในลักษณะพึ่งพาอาศัยกันในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำองค์ออนไลน์ออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราศึกษาเรียนรู้เทคนิคต่างๆเกี่ยวเรื่องของการกระตุ้นยอดขายนะครับการขายให้ดีขึ้นนะฮะการทำยังไงให้เพจเราดังทำยังไงให้ช่อง YouTube เราดังนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าสุภาพแปลว่าความเจริญไงนะครับก็แปลว่าเราจะต้องเรียนรู้ให้มันเจริญนะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ดีแล้วมันจะเจริญนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีเหตุมีปัจจัยส่งเสริมทำสิ่งหนึ่งย่อมมีผลกระทบกับสิ่งหนึ่งนะครับเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอยู่แล้วการที่คุณจะเจริญก้าวหน้าคุณก็ต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นนะสหชาติสุภาก็แปลว่าได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับช่วงนี้ก็จะขายของปังนิดนึงนะลักษณะประมาณนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเอาละนะฮะในช่วงวันที่แปดวันที่สิบแปดจนถึงวันที่สิบเก้าเราจะเข้านวาง เพชฌฆาตฤกษ์เราจะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตนะครับก็เป็นเรื่องตัดสินใจเนาะวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดให้คุณเต็มที่เลยนะเพราะเข้าราชาฤกษ์วันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดเป็นฤกษ์สมโนหรือฤกษ์ฤกษ์สงบ นะวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะเข้านวางพิษนาคอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะเข้านวางปูเอกราชาฤกษ์ต้องทำอะไรยังไงในช่วงนั้นถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาแล้วดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่วิชาการนะแล้วก็จะได้รับเงินนะครับจาก เพื่อนฝูงหรือสังคมหรือคนหมู่มากประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละต่อไปนะฮะดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ชาวราศีกรกฎยังไม่สุดนะแปดเมษายนเดือนหน้านะครับรอรับคำพยากรณ์เลยสำหรับชาวราศีกรกฎคุณจะเป็นหนึ่งในราศีที่อภิมหาเฮงนะครับสำเร็จรอบด้านเลยนะนะอดทนนิดนึงนะครับเดือนนี้ยังเป็นอีกเดือนนึงที่ดาวพฤหัสยังเดินไม่ดีนะเอาละเรามาดูกันนะฮะในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพอรินะคำว่าสุภะ ไปอยู่ในเรือนของ เอ่อมรณะนะสุภะมรณะก็แปลว่าขัดที่พึ่งที่อาศัยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนก็มีทิศทางที่เปลี่ยนไปหรือเกษียณงานไปหรือคนที่เราพอจะพึ่งพาอาศัยได้ก็ขาดศักยภาพโอ้นะนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนะเกี่ยวเรื่องของความขัดแย้งในลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับบางคนก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าไงทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันเพราะว่าความคิดเห็นนะครับต่างฝ่ายลักษณะประมาณนี้นะนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะจะทำอะไรจะพูดจะทำจะคิดอะไรต้องคิดให้รอบคอบนะส่วนหนึ่งให้คิดอย่างนี้หลักการง่ายๆนะถ้าเรารู้สึกมันตึงไปนะเราก็ค่อยค่อยผ่อนมานะเราอ่ะมีสิทธิ์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาแจมกันถึงจะเป็นร้อยแต่ถ้าวันหนึ่งเราเอาความคิดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเขาเหลือศูนย์อ่ะอย่างนี้ก็จบแล้วยังไงคุยกันยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอนนะเราก็คิดหลักตรงเนี้ยเขาห้าสิบเราห้าสิบวินวินอย่างเงี้ยโอเคที่สุดนะแล้วสุภามรณะออกได้หลายอย่างนะครับบางคนในพื้นดวงเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนสุภาเดินไม่ดีอยู่แล้วพอมาจากนี้ก็จะเจอคนอิจฉาริษยาอึดอัดนะใส่ร้ายป้ายสีทำให้เรารู้สึกอึดอัดหลายๆอย่างนะจุดนี้ต้องระมัดระวังนะครับอีพจน์เรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนอริไปมรณะอันนี้ดีนะถ้าไม่เป็นการละกินีจะดีแปลว่ารู้รู้รู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหางรู้ว่าอะไรที่จะเป็นปัญหารู้ว่าอะไรที่จะทำให้เราลำบากเดือดร้อนเราก็หลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงขึ้นมานะครับบางคนนะฮะถ้าในพื้นดวงเดิมนะฮะดาว เดินไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริเดินไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยนะก็จะเกิดเหตุในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแต่ถ้าเกิดว่าตามภพเรือนแล้วเขาเรียกว่าอริไปมรณะเนี่ยแปลว่าศัตรูหายไปเลิกลากันไปจบเรื่องจบราวกันไปนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็ยังเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอยู่นะดาวพฤหัสตกมรณะก็บางครั้งอาจจะตัดสินใจเร็วนะเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะลำบากหรือเดือดร้อนได้นะครับอันนี้เป็นอย่างเป็นจุดที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะเอาล่ะต่อไปดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยแหละนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนพระลักษณ์รูปทองของเราเนี่ยนะเสน่ห์เหลือล้น เสน่ห์เหลือล้นนะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนราศีตุลนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวแห่งความรักอยู่แล้วเป็นดาวแห่งการเงินนะความหมายนะพอมาเล็งลัคนาเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีคนมานิยมชมชอบนะครับรักใคร่นะเอ็นดูนะลาภปัตตนิก็แปลว่าเนื้อหอมนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการหึงหวงกันก็มีนะเพราะดาวเราดาวพระศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยจะเกี่ยวเรื่องของความหึงหวงแต่หึงหวงแบบ เบาอ่ะถ้าในพื้นดวงของของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้รุนแรงนะครับก็จะกลายเป็นลักษณะงอนกันนะแต่ถ้าเกิดรุนแรงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะฮะแต่โดยทั่วทั่วไปตามความหมายแล้วเนี่ยคำว่าลาภะแปลว่าสิ่งที่ได้มาโดยง่าย นะปัตตานิก็แปลว่านะครับมีคู่ครองโดยง่ายนะครับหรือ อีกในหนึ่งคือใครเห็นเขาก็รักใครเห็นเขาก็เอ็นดูอยากจะได้เรามาเป็น คู่ชีวิตนะในลักษณะต่างๆก็มีการขายขนมจีบในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะก็ส่งผลเราเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์มีเสน่ห์คล้ายๆกับพระลักษณ์รูปทองนะใครเห็นก็รักต้องมนต์เสน่ห์รักใคร่อะไรประมาณนี้นะก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ก็แน่นอนในเมื่อเราเป็นที่หมายตาป้องใจของหลายๆคนปัญหาเรื่องหึงหวงก็ต้องมีนะก็บริหารจัดการนะครับให้ดีนะถ้าเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเราก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาร่วมหุ้นทำนู่นทำนี่เพื่อให้ก่อเกิดรายได้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆนะครับนะประมาณนี้เอาละอีกภพเรือนหนึ่ง นะดาวเจ้าเรือนพันธุนะแปลว่าครอบครัว หลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับเราก็มีเกณฑ์ที่จะประสานงานนะครับนะกับคู่สัญญาเกี่ยวในเรื่องต่างๆเพื่อให้หลักทรัพย์มันงอกเงยในลักษณะต่างๆอาจจะมีเกี่ยวเรื่องของนายหน้าเกี่ยวในเรื่องของการเซ็นสัญญามีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆออกได้หมดเลยนะฮะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เพราะว่าพันธุเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์ นะครอบครัวพอไปอยู่ในเรื่องของปัตตานีมันก็มีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของตรงนี้พอสมควรนะบางคนก็คิดวางแผนนะครับเกี่ยวเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ครองกับแฟนทำนู่นทำนี่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับทำได้นะก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ดีอยู่ นะเอาละนะฮะต่อไปนะครับในช่วงนะครับของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเรายังคงอยู่ในราศีมังกรนะไม่ไปไหน หนึ่งถึงสิบเอ็ดเข้าโจโลเลิกก็เป็นเรื่องของเกี่ยวเรื่องของการวางแผนนะเป็นเรื่องฉลาดเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะเกี่ยวเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน วันที่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเราจะเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีนะจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าโอเควันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นฤกษ์ของเทสาตีช่วงนี้เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะอึกทึกคึกโครมนิดนึงนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเราจะเข้านวาง ปุเอกภูมิปโรถ้าทำอะไรยังไงในช่วงนั้นจะให้คุณกับดวงชะตานะวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะเราจะเข้านวังพิสุนะก็คือเกี่ยวเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่พอใจนะมีความคิดขัดแย้งกันในลักษณะต่างๆเนาะจุดนี้ต้องระมัดระวังนะก็ถือว่าดาวพระศุกร์โอเคให้คุณนะเอาละต่อไปดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่แล้วถ้าเป็นเดชศรีมนตรีแปลว่าได้คู่ข้ามภพข้ามชาติมีเกณฑ์ที่จะถูกอกถูกใจนะครับเจอคนที่เรารู้สึกโอเคนะดาวพระเสาร์เล็งลัคนาถ้าเป็นการกินีจะยุ่งหน่อยนะมันจะกลายเป็นพินทุบาทนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะแต่ถ้าไม่ไม่ได้เป็นการกินีเนี่ยก็จะไม่ใช่พินทุบาทนะครับเพราะว่าเป็นกฎนะครับที่ ยกเว้นไว้นิดนึงนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเขาคือดาวพระเสาร์นะถ้าให้ กลับบ้านตัวเองแล้วต้องเลิกกับแฟนเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้แล้วนะก็จะเป็นจุดยกเว้นไว้แต่ถ้าเป็นการกินีนี่ยุ่งเลยนะนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ครองนะถ้าเกิดท่านใดชาวราศีกรกฎปีนี้บังเอิญดาวพระเสาร์เป็นการกินีนะถ้าว่าเดือนนี้มีนาเนี่ยคุณจะ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยเกี่ยวเรื่องของเอ่อคู่ครองเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของเอ่อกิ๊กโอ้โหหลายอย่างเลยนะฮะเพราะว่าดาวอังคารก็เป็นการงานดาวอังคารก็เป็นกิ๊กนะแล้วก็เป็นในเรื่องของดาวเจ้าเรือนลาภะพันธุโอ้โหอีลุงตรงนางไปหมดเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะเนี่ยแหละถ้าเป็นการกินีเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตกันพอสมควรแหละนะยังไงก็นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีหลายๆคนเนี่ยนะครับช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่คุณต้องรับมืออย่างหนักเลยนะเพราะมีเกณฑ์ที่รถไฟจะชนกันตังเบ้อเร่อเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะถ้าเป็นเดชศรีมนตรีคุณจะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีการนำเสนอนู่นนี่นั่นอะไรให้คุณประสบผลสำเร็จนะสำหรับคนโสดคุณก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจปลดล็อกพันธนาการจากที่เราเป็นคนที่เราแวะระวังเกี่ยวเรื่องของความรักจากคนที่มีการวางท่าทีนะครับสงวนตัวนะครับหรือทำอะไรยังไงทำให้คนอื่นเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าถึงยากอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันจะปลดไปมันจะทลายไปมันจะรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นมันจะรู้สึกสบายขึ้นมันจะรีแลกซ์ขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะก็หรือเราจะเรียกว่าลดสเปคลงอะไรประมาณนี้เพื่อเพื่อเปิดโอกาสให้คนเข้ามาก็ได้นะก็นะครับก็ประมาณนี้นะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระราหู นะครับ ดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้วนะแล้วมรณะเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับเวลาทำอะไรเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองลาภผลอะไรเงี้ยต้องต้องระมัดระวังทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งแต่ก็คงมีประสบการณ์มาเยอะฮะเพราะว่าผ่านมาแล้วถึงสิบแปดเดือนเนาะเราก็รู้แล้วล่ะว่าอะไรยังไงบ้างนะแต่หลักๆเลยนะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับไปลาภะก็แปลว่าโอเคนะครับส่วนดีก็คือบางทีอาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆถูกรางวัลจังเบลเลอร์ก็ได้นะได้มรดกแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะฮะหรือได้อะไรมาที่จากการเสียหายลักษณะต่างๆนะบางคนก็ทุกขลาภก็มีนะออกได้หลายอย่างหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นข้อไม่ดีมรณะลาภะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ถูกคนเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินนะครับมรณะลาภะยังหมายถึงว่าช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินในลักษณะต่างๆนะบางครั้งมีการปิดตัวนะเพราะว่าลาภะแปลว่าช่องทางก็ได้ลาภผลก็ได้พอเป็นมรณะปุ๊บเนี่ยบางคนมีสาขาเยอะนะก็อาจจะมีการปิดอันไหนไม่ไหวก็อาจจะมีการปิดเลิกกิจการนะมันก็ออกได้หลายๆอย่างนะครับบางครั้งบางคนผูกขาดเกี่ยวเรื่องของธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะวันดีคืนดีก็ถูกคนมาแทรก ออกได้เหมือนกันนะอันนี้ประมาณนี้นะก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับในวันที่สามสิบ นะครับ มีนา นะเวลาตีสองยี่สิบสี่นาที นะครับโจโลเลิก เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะนะไปอยู่ในราศีเมษเขาเรียกว่ากัมมะ นะบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเกี่ยวเรื่องของการงานนะการดำเนินชีวิตนะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านนะย้ายที่อยู่นะจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งก็ได้นะมรณะไปกัมมะเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะ บางครั้งก็เกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ส่วนดีที่ดาวพระราหูไปอยู่ในเรือนกัมมะเราไม่เอาภพนะเอาแค่ราหูอยู่ในเรือนกัมมะเราจะเป็นคนที่เก่งเกี่ยวเรื่องของการวางแผนพลิกแพลงนะมีการ advance ทำนู่นทำนี่นะบางคนทำ อาหารก็มีสูตรผสมระหว่างตะวันออกตะวันตกนะนะหรืออะไรยังไงก็ได้มันมันจะมีไอเดียมันจะมีจินตนาการแล้วก็ทำให้มันดูแบบว่าน่าสนใจ นะเป็นรูปแบบใหม่ที่มันค่อนข้างจะน่าตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะทำได้นะแล้วมีหัวพลิกแพลงแก้ไขปัญหาดีนี่คือข้อดีนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในภพกัมมะยังไงชาวราศีกรกฎในช่วงของนะครับเดือนนี้นะก็ให้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆหน่อยเพราะว่า ถ้าเพราะบางท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเดชศรีมนตรีนะถ้าเป็นเดชศรีมนตรีพระเกศให้คุณนะสวดมนต์ไหว้พระขอเลยอยากจะได้อะไรยังไงขอเลยนะขอเงินกับทองคาถาเงินล้านขอความสำเร็จกับทองคาถามหาจักรพรรดินะเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเยอะกับมหาเมตตาใหญ่นะออกได้หลายๆอย่างสวดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยบังเอิญเป็นกาลกินีโอ้โหนะเช่นดาวอังคารเป็นกาลกินีถ้าวันเดือนนี้เป็นกาลกินีเนาะก็ให้ท่องคาถามหาเมตตาใหญ่แล้วก็แผ่เมตตาบ่อยๆอ่ะอันนี้ก็จะสามารถไอ้ตรงนี้ได้เนาะอะไรประมาณนี้เอาละนะฮะยังไงก็นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษ ก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ